สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้กลับมาแล้วนะคะ รุ่นนี้กลับมาแล้วนะคะ กับเสื้อลินินพรีเมียมนะคะ ผ้าลินินพรีเมียมนะคะ ดีไซน์เรียบๆนะคะ ที่ทุกคนโทรมาถามได้ทุกวันนะคะ ว่าตัวนี้ยังมีไหม มีค่ะ แต่เปลี่ยนลายไป วันนี้มาใหม่ทั้งสี่ลายเลย จัดมาให้จุกๆสี่ลายใหม่ล่าสุด และก็สวยทุกลายนะคะ ที่ต้องถือไมค์เนี่ยจะตอบบอกว่าจะให้ดูคอก่อนนะคะ ว่าคอดีไซน์เก๋ขนาดไหน แต่สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ น้ำส้มจะมีรหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือค่ะ จดรหัสด้านบนซ้ายมือไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็จดสีที่อยากได้ จดงานตัวนี้เป็นงานเกรดพรีเมียม เพราะฉะนั้นเป็นงานมีไซส์ บอกตอนนี้เลยนะคะ มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ ทุกไซส์ราคาเดียวกัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ งานเกรดดีพรีเมียมมีไซส์นะคะ ด้านข้างผ่าข้างให้นะคะ ไม่ต้องกลัวใส่แล้วครับ ตึงสะโพก ไซส์ สี่สิบ วัดเสื้อได้ สี่สิบ ไซส์ สี่สิบสอง วัดเสื้อได้ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ โทรมาสั่งรหัส สั่งสี สั่งไซส์ โดยวันนี้จะมี สี่ สีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอกันก่อน มาดูแบบนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นอะไรที่เคยเห็นแล้ว ได้ไปแล้ว คุ้นเคยแล้ว ชอบแล้ว อยากได้เหมือนเดิมอีกแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ที่ถือไมค์ไว้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้เห็นคอชัดๆ คอตัวนี้จะไม่ใช่เป็นคอกลมที่แบบเป็นกลมเลยเหมือนเสื้อยืด หรือเป็นคอปาดที่ปาดจนแบบดูโป๊ดูปาดไปเปรี้ยวไป ตัวนี้จะเป็นกลมกึ่งปาดค่ะ แม่ดู ดูดีใช่ไหมคะ ตัวนี้คือจะบอกว่าแพทเทิร์นดูสวย ดูกำลังดี ดูแบบว่าดูเป็นแบบ ดูเป็นผู้ดี อ่ะ เดี๋ยวเราต้องขยับนิดนึง เห็นไหมคะ คอสวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเล่นดีไซน์ที่หลายๆคนชื่นชอบคือเป็นดีไซน์กระดุมหน้าแบบเฉียง แบบนี้ให้กระดุมมาสามเม็ด ตัวนี้กระดุมแกะได้จริงนะคะ แกะได้จริง แกะได้จริง แล้วก็สวมหัวนะคะ ก็คือมันจะแทนที่จะมีกระดุมข้างหลังแทนเหมือนรุ่นอื่นๆที่เป็นกระดุมคอด้านหลัง คราวนี้เป็นกระดุมหน้าเฉียงแทนนะคะ แล้วก็ดีไซน์ที่หลายคนชื่นชอบ อ่ะ มาเดี๋ยวน้ำส้มใส่ใหม่แหละ จะได้อธิบายได้ชัดๆ นี่นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ให้ดูตรงช่วงคอ คอจะเป็นคอกลมกึ่งปาดนะคะ ที่แบบว่ากลมกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์เป็นกระดุมหน้าแบบเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหม ตัวนี้ค่ะ แพทเทิร์นจะแยกชิ้นเป็นทั้งหมด คือตัวนี้มันจะเป็นทรง ทรงเขาจะเหมือนจะเป็น จะเป็นกึ่งที่จะเป็น A ออก แต่จะไม่ A ออกจนแบบว่า ถ้ามัน เอ ออกมากๆทรงมันจะแก่มันจะกลายเป็นคนแบบว่ามีพุงขึ้นมาทันทีเลยตัวนี้ เอ น้อยๆค่ะโดยการเห็นแบบเรียบๆแบบนี้แบ่งแพทเทิร์นด้านหน้าออกเป็นทั้งหมดสามชิ้นนะคะแม่ขาตัวนี้แม่เห็นเห็นเดี๋ยวเอาสีเข้มให้ดูดีกว่า นี่ค่ะจะเห็นเห็นได้โอเคสีเข้มเห็นชัดตัวนี้นะคะแบ่งแพทเทิร์นได้เป็นสามชิ้นด้านหน้าเพื่อให้น้องเนี่ยมีความเข้ารูปแบบเข้าแบบข้างบนอ่ะจะเป็นเข้ารูปพอดีอกแต่ว่าด้านล่างอ่ะส่วนมากผู้หญิงเราอ่ะด้านล่างจะมีพุงเนาะเราต้องการความ A ออกแต่ถ้า A ออกมากๆเนี่ยคืออกฟิตพุงใหญ่ไม่สวยใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราไปงานซอยไซส์ให้มันจะยิ่งพอดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะก็คืออกเราอ่ะจะแบบอกสี่สิบก็คืออกสี่สิบเต็มคุณแม่ก็คือจะได้ช่วงอกที่สวยและตรงนี้ก็คือ A ออกนิดนึงแบบว่ารับกับตรงช่วงหน้าท้องที่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะหรือมีสะโพกนิดๆหน่อยๆนะคะใส่ได้ใส่สวยค่ะคือแบบมันจะเรียบๆจริงแต่มันซ่อนความแบบว่า ความมีอะไรอะไรไว้ในนั้นนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้คือแพทเนี่ยที่เห็นรอยเย็บนี้คือตรงนี้หนึ่งชิ้นตรงกลางหนึ่งชิ้นแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นเป็นทั้งหมดสามชิ้นนะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะบ้าคือจะเป็นให้เป็นลินินพิมพ์ลายทั้งตัวเลยตัวนี้จะเป็นแขนสั้นแต่ว่าแขนสั้นตัวนี้มันไม่ใช่แขนสั้นแบบว่าสั้น สั้นคุมประมาณเอ่อประมาณข้อศอกประมาณคุมศอกพอดีคือจะไม่สั้นแบบว่าสั้นแบบแขนเลยประมาณนี้ก็คือจะแบบว่าจะดูสาวไปดูเด็กไปใช่ไหมคะหรือสั้นแบบนี้บางคนก็บอกว่าคุณแม่แขนใหญ่ค่ะแบบว่าเขินนะแบบว่าผู้หญิงเรามันจะต้องมีแบบว่าแขนย้วยๆตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้ให้มาคือแบบน้ำส้มเป็นคนหนึ่งที่แขนใหญ่น้ำส้มเข้าใจเลยคือปิดมาเนี่ยเออค่อยดูดีหน่อยเพราะว่าช่วงเราช่วงแขนตัวนี้เราจะเลี้ยวใช่ไหมคะแล้วมันจะใหญ่ช่วงตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือปิดแขนช่วงที่มันดูใหญ่แล้วก็เปิดในช่วงที่แบบแขนเราเรียวเพื่อโชว์เรียวแขนสวยๆค่ะ ใช่ไหมคะตอบโจทย์มากตอบโจทย์ผู้หญิงหุ่นที่แบบเป็นเป็นเรียวไซส์ค่ะคือเป็นผู้หญิงหุ่นปกติที่ไม่ใช่นางแบบไม่ต้องซีเรียสคือทุกคนแบบว่าใครจะแบบไป หุ่นใครหุ่นดีถือว่าโชคดีถือว่าเป็นคนมีบุญออกกำลังกายดีนะคะแต่น้ำส้มเป็นคนหนึ่งที่หุ่นมีปัญหาแขนตรงนี้หนูใหญ่มากถ้าเกิดว่าหนูใส่แขนที่แบบว่าแขนประมาณตรงนี้นะโอ้โหตรงนี้จะเห็นเป็นป้องเลยแล้วมันจะ <laughs> เขินมากๆแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแขนสั้นที่ทำให้แขนหนูดูเล็กเพราะว่ามันช่วงตรงเนี้ยแขนหนูทุกคนอ่ะจะจะเล็กและทุกคนอ่ะจะใหญ่ช่วงนี้แขนตัวเนี้ยตอบโจทย์ค่ะคุณแม่คุณแม่รับเสื้อตัวนี้ไปรับรองว่าใส่สวย คือมันจะดูเป็นเสื้อคอคอกลมแขนสั้นธรรมดานะ แต่ pattern มันจะทำให้เราหุ่นดีค่ะ จริงๆ เชื่อน้ำส้มเถอะนะคะ เพราะน้ำส้มเป็นคนหนึ่งที่หุ่นมีปัญหา คือถึงแม้หนูจะอายุเพิ่งเลขสามนะ แต่ว่าหนูเป็นคนที่หุ่นมีปัญหา คือหุ่นมันเริ่มอ้วนนะคะ ค่ะ ก็สีมาขึ้นสีกันเลยดีกว่า คราวนี้จะมีทั้งหมดสี่สี ซึ่งมันจะต่างกันไปหมดเลยทั้งสี่สี สีนี้ให้ชื่อว่าสี สีเหลืองนะคะ สีเหลืองหรือสีที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นดอกนี้ สีมันจะเน้นความสดใสหน่อยนะนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลินินพิมพ์ลาย พิมพ์ลาย มันจะกึ่งแบบว่าพิมพ์ลายญี่ปุ่นญี่ปุ่น ซึ่งมันจะ ด้วยความที่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะแบบดู art art ดูศิลปะนะคะ แล้วก็เนื้อรับรอง confirm ว่าสบาย ตัวนี้ไม่มีซับในนะคะ แต่ไม่บางนะ ไม่บางค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นลายทั้งตัว มันจะไม่เห็นซับในนะคะ ไม่โป๊เนาะ ค่ะ ใส่สบาย มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทุกไซส์ราคาเดียวกันนะคะ แต่ละไซส์มีจำนวนจำกัดนะคะ บอกก่อนเลยผ้าไม่ได้มีเยอะ ผ้าดีมักจะมีน้อยนะคะ บอกก่อนเลยของดีมักจะมีน้อย ค่ะ ก็สีแรกสีที่หนึ่งนะคะอ่ะให้ดูเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายนี้สีเหลือง หรือเรียกลายที่หนึ่งก็ได้นะคะ ต่อไปสีที่สองเป็นสีแดงค่ะ เป็นดอกแดงชมพูค่ะ วันนี้เป็นคือแบบว่าเป็นดอกแดงแต่งแต่งแต้มด้วยแบบว่าแบบว่าสีแบบเหมือนคล้ายๆสีวาด เอ่อเขาเรียกอะไรอะวาดสีน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่งแต้มด้วยดอกชมพู อันนี้รับรองว่าใส่ก็สวย ใส่แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่าแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ย สีนี้ก็สดใสนะ จริงๆสีนี้ก็สวยค่ะ แล้วก็กระดุมแดง รับมาให้นะคะ เนียนๆไปกับเสื้อนะคะ สีที่สองหรือสีแดงค่ะ ต่อไปเป็นสีที่สามค่ะ หรือตัวนี้ให้ชื่อว่าสีเขียวค่ะ ดอกใหญ่ สีเขียวดอกใหญ่นะคะ อย่าไปเรียกดอกดอกใหญ่เหลือง เดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับอันนี้นะคะ แม่ แม่เรียกสีเขียว สีเขียวลายที่สามนะคะ แล้วก็อ่ะแม่ดูลาย ลายนี้ก็สวย คือตอนแรกน้ำส้มจะไม่เอาลายนี้มา เพราะกลัวว่าดอกใหญ่ แต่เดี๋ยวน้ำส้มใส่ให้ดูรับรองว่าแม่ชอบนะคะ ต่อไปลายที่สี่ สีสุดท้าย ลายที่สี่ สีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบว่าสีลายน้ำ สีแบบคลาสสิกมาก สีผ้าดูแพงมากนะคะ สีเป็นสีแบบดอกอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน เป็นกุหลาบค่ะ เป็นกุหลาบพื้นม่วงดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองสีม่วงนะคะ เป็นกุหลาบนะคะ สีม่วงขาวละกัน สีขาวม่วง ม่วงขาวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสามสีให้ดูนะคะ สีที่สองนะคะ สีที่สองหรือสีแดงนะคะ ตัวนี้มาใส่ให้ดูแล้วนะคะ ชอบไหมเอ่ย สีนี้สดใสนะ แต่งหน้าง่ายด้วยนะคะอ่ะให้ดูคอสีนี้สดใสที่สุดในบรรดาทุกสีเลย นอกนั้นจะออกแนวคลาสสิกคลาสสิกนะคะ ก็คืออย่างที่บอกล็อตหนึ่งพยายามจะทำมาให้มันมีแบบหลายแนวนะคะ เพื่อให้เป็นตัวเลือกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราทุกวันในแต่ละวันเรามีหลายอารมณ์มากเลย เช้ามาฉันอยากวันนี้ฉันอยากใส่สีนี้ อยากใส่สีนี้นะคะ สีนี้นะคะ คุณแม่อย่ากลัวว่ามันเป็นแดง มันมีขาวด้วย มันมีชมพูด้วยนะคะ ที่สำคัญคือมันไม่ได้แดงแป๊ทั้งตัว สีนี้ก็สวยไปในอีกแบบหนึ่งนะคะของเขา เดี๋ยวใส่ไม้ด้านนี้ดีกว่าสีนี้ใส่แล้วก็คุณนายค่ะ จริงๆ สีนี้ใส่แล้วคุณนายจ๋าเลย ใส่กับกางเกงขาวกางเกงครีมนะคะ ใส่กับกางเกงดำกับกางเกงน้ำตาลได้ทุกสีเลย เพราะว่าพื้นเขาด้วยความที่พื้นเขาครีม แล้วความที่แบบเป็นแดงมันแมทกับอะไรค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งเป็นผ้าลินินพรีเมียมนะคะ เป็นลินินพิมพ์ลายนะคะ ตัวนี้เนื้อนุ่มแม่คะมันจะไม่ใช่ลินินเนื้อแข็งๆหยาบๆนะ เนื้อมันจะนุ่มมากเลยนะคะ เนื้อเนี่ยมันนุ่มมากๆเลย ใส่สบายมากๆ confirm นะคะ ใครที่ได้รุ่นที่แล้วไปช่วย confirm ทีว่าใส่สบายนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีไซส์เป็นงานพรีเมียมนะคะ ผ่าข้าง แล้วก็ที่สำคัญคืออธิบาย pattern ให้ฟังแล้วนะคะ แล้วก็อธิบายแบบว่าแก้การแก้ปัญหาของตัวนี้ คือแม้จะเป็นแบบเรียบๆแต่ว่าการแก้ปัญหาหุ่นเราเนี่ยชนะเลิศนะคะ ดูผอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ส้มเป็นคนแขนใหญ่มากแม่ดู คือถ้ามันอยู่ตรงนี้โอ้โหแขนเป็นป้องเลยไม่ได้นะคะ ลงมานิดนึง แต่ถ้ายาวไปปุ๊บอุ๊แก่ไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ประมาณตรงนี้แหละกำลังสวย เห็นไหมคะ ไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ สนใจนะคะ ลายที่สอง สีแดงค่ะ ลายที่สาม สีฟ้านะคะ สั่งตัวนี้นะคะ สั่งลายที่สาม สีฟ้านะคะ คุณแม่คะ กระดุมเป็นสีเหลือง บอกแล้วว่าแบบทุกรายละเอียดน่ารักเป๊ะเวอร์พรีเมียมสมราคาแน่นอนได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่รวมจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทค่ะ แพทเทิร์นเก๋ๆแบบนี้นะคะ แบบเน้นงานแก้ปัญหาช่วยเราให้หุ่นดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าไซส์ไหนมีให้หมด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ คุณแม่ อก สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก ใส่ สี่สิบ ค่ะนะคะ ประมาณน้ำส้มนี่แหละนะคะ <laughs> ประมาณน้ำส้มนี่แหละ ใส่ สี่สิบ ค่ะ นอกนั้นก็เลือกได้ตามไซส์เลย ใครชอบประมาณไหน ใครชอบใหญ่กว่านี้อ่ะชอบใส่สบายๆ ก็บวกกันเองตามสบายตามสะดวกเลยนะคะ มีให้ถึง สี่สิบหก เลยนะคะ โอเค สีนี้ก็สวย คือตอนแรกจะไม่เอามา แต่คิดได้ยังไง สีนี้สวย สีนี้เด่น สวยจริงๆนะคะ สีฟ้าค่ะ ลายที่สาม สีฟ้า สวยเนาะ สีนี้เด่นนะคะ ใส่ได้ทุกวันเลย ใส่แล้วขับผิวด้วยเนี่ย ขับดูผิวขาวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสีสุดท้าย สีที่สี่นะคะ สีที่สี่ ลายที่สี่ สีขาวม่วงค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนสีน้ำระบายลายดอกนะคะ ที่เป็นลายดอกกุหลาบ เป็นลายดอกไม้ จะมีสีเหลือง สีขาว สีม่วงนะคะ แล้วก็แบบว่าสีจะคลาสสิกแบบนี้นะคะ อันนี้หวานที่สุดเลยในบรรดาสี่สีนะคะ สีแรก สีอะไรเอ่ย สีแรกจะเป็นสีเหลือง สีที่สอง สีแดง สีที่สาม สีฟ้า แล้วก็สีนี้จะให้อารมณ์แบบหวานๆ อันนี้อารมณ์คล้ายรุ่นเก่าที่สุดแต่คนละลายกันนะคะ รุ่นเก่าจะเป็นลายดอกเล็กกับดอกใหญ่ แล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นนัวๆ สีครีมครีมนัวๆ ใส่แบบดูลุคผู้ดีผู้ดีนัวๆ แบบคล้ายๆรุ่นเดิมนะคะ อันนี้คือติดมาให้นะคะ เผื่อใครยังติดใจสีประมาณนี้นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ รีบเลยนะคะ อุ๊ยชอบจัง ใส่แล้วแขนดูเล็กนะคะ จริงๆไม่ใช่ วันไหนที่ใส่แขนสั้นปุ๊บ เป็นป้องเลยตรงนี้นะคะ <laughs> คอก็งาม ดูค่ะ ดูความ ดูความเนี้ยบตรงคอนะคะ นะคะ สวย สวยเลย ตรงนี้แพทเทิร์นชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง คือแบบว่ามันจะบานออก แต่ว่ามันจะไม่บานจนแบบเราทำให้เราดูแบบ ใส่เป็นแบบแก่อะไรแบบนั้นนะ มันจะดูพอดีพอดีตัวเรานะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ไล่สีให้ฟังแล้วนะคะ สีที่หนึ่ง สีที่หนึ่ง สีเหลือง สีที่สอง สีแดงขาว สีที่สาม สีฟ้า และสีที่สี่ สีนี้ค่ะ สีขาวม่วงนะคะ สั่งตามนี้นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือย้ำกันนะคะ รหัสต้องจำให้ได้นะคะ ไม่งั้นจะเข้าใจผิดรุ่นกันนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ สต็อกมีแค่อย่างกับไม่กี่ไซส์และไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่ามันต้องซอยไซส์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยมาแล้วมันต้องซอยเป็นหลายๆไซส์เนี่ย มันจะได้แค่ไซส์ละไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะ ใครเห็นก่อนก็อย่างที่บอกรีบโทรรีบเร็วที่สุดคือการไลน์มาสั่งทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวน้ำส้มจะไล่ตอบตามไลน์นะคะ ที่สั่งนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ก็วันนี้ลงสองตัวนะคะ ฝากไว้สองรุ่นค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ